สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ กำลังจะออกเดินทางกันอีกแล้ว
เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ
ใช่ไหมยาดาวันนี้ยาดาทำไมชิลจังลูก โอ้ เฉยเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว น้ำตกกันนะครับวันนี้ไปกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ที่เล่นน้ำแล้วนะครับ จำไงลูก จะลงเล่นไหม ฮะ ป่ะ ลงก็ลงป่ะ นี่ครับที่เล่นน้ำเรา ปึ๊บ นี่ครับนครนายก ไม่ค่อยมีคน นี่พ่อค้าขายนกกระทา ป้ายาดาเราจะลงมาเล่นน้ำแล้ว ไม่ค่อยนะคะ นั่งลง ฮึบอ่ะนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง อ่าเป็นไงเหยียบน้ำเหยียบน้ำนี้ หืม นะเนี่ยมีแต่ก้อนหินใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวล้มเอาเอา
อย่าดาเดี๋ยวล้ม
พอแล้ว พอแล้วลูกอะพอแล้ว หืม หืม
อุ้ยน้ำเย็นว่ะลูก
เอาปลาฉลามเล่นน้ำนี้ปลาฉลามอะ นี่ครับน้ำใสๆวันนี้เราพายาดามาเล่นน้ำที่นครนายกนะครับ ยาดา นี่ครับไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ ถามยาดาที่สนุกไหม
ยาดาสนุกไหมลูก
เล่นน้ำเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำไงเอาลองตีน้ำดิ อ๋อนั่นแหละเล่นน้ำ
พอยัง พอยัง
มาปอก็ขึ้นมา
พอยังคะ โอ้
เล่นลายปลาก้อนหิน ปลาไปไกลนู่นปลาไปทางนู้น ปลาไปนู่น ไหวปลาลงตรงนั้นเองเหรอ นู่นปลาไปนู่นลูก นี่ดูพ่อดูพ่อนี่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 ดูพ่อนี่นี่นี่ ตูมเห็นป่ะ ปลาไปไกลดิอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
นู่นนู่น bye bye พ่อก่อน bye bye ก่อน
อ่ะลูกหันมาดิ นี่มานี่มานี่ ยืนก่อนยืนก่อนเร็วลูก เฮ้ย อ่าเจอกันคลิปหน้านะ
จุ๊บด้วยค่ะ
ไม่เอา บ๊ายบาย
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
สนุกมากแย่ค่ะ
เย้